มาดูวิธีพ่นสีไล่เงา PreShade กันครับ เทคนิค PreShade เป็นเทคนิคที่พ่นสีไล่เงาเพื่อเพิ่มความสมจริงครับ ผมจะย้ำลายและตัดเส้นนะครับ โดยใช้มีดเดินลายก่อน การทำแบบนี้นะครับจะทำให้เส้นคม สีที่พ่นลงบนชิ้นงานก็จะไม่ไปอุดตามร่องที่ย้ำลายไว้ครับ ส่วนสีรองพื้นผมจะใช้สีดำนะครับ แล้วแต่ชอบได้เลยจะใช้สีเทาเข้มก็ได้ ก็พ่นรองพื้นให้เต็มชิ้นงานเลยนะครับ ส่วนสีหลักที่จะใช้นะครับผมจะใช้สีขาวก่อนนะครับ ผมจะใช้หัว airbrush ศูนย์จุดสอง นะครับ เพราะว่าสีออกมาไม่เยอะมาก ปรับระยะไกลให้พ่นสีออกมาน้อยนะครับ เพื่อที่จะสามารถไล่ระดับความเข้มและสว่างของสีได้นะครับ เน้นพ่นจุดกึ่งกลางให้สว่างนะครับ สว่างกว่าขอบสันของชิ้นงาน ตอนพ่นจุดกึ่งกลางอย่าพ่นสีนานเกินไปนะครับ ไม่งั้นสีจะเยิ้ม ค่อยมาพ่นเก็บทีหลังต่อได้ครับ จากนั้นก็พ่นเก็บตามขอบได้เลยครับ ตรงขอบผมจะพ่นให้สีมันสว่างกว่าปกตินิดนึงครับ สุดท้ายผมจะพ่นคลุมบางๆนะครับทั่วชิ้นงานเพื่อให้สีกลมกลืนและให้สีไม่เข้มไปหรืออ่อนไปในบางจุด จบขั้นตอนด้วยการปิดด้วยเคลียร์เงาหรือเคลียร์ด้านได้เลยครับ